สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยครับกับครูนครนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทบทวนกันในเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูบอกไว้เลยว่าภายในคลิปนี้นะครับมีคะแนนพิเศษให้นักเรียนด้วยนะครับดังนั้นต้องดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอ่ะอย่ารอช้าครับมาเริ่มกันเลยครับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีอะไรบ้างนะครับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือหนึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตครับผมเมื่อมีสิ่งมีชีวิตแล้วสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือสิ่งที่ไม่มีชีวิตครับแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับมาดูที่สิ่งมีชีวิตกันก่อนเลยนะครับสิ่งมีชีวิตก็จะแบ่งเป็นสองประเภทอีกเช่นกันนะครับหนึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็น พืชครับเพิ่งเรียนไปเมื่อหน่วยที่แล้วนะครับสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชสองก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ครับผมอ่ามาดูสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชอย่างเช่นอะไรบ้างก็อย่างเช่น ต้น ทานตะวันกุหลาบต้นหญ้าอ่า ต้นมะม่วงนี่แหละครับก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะครับต่อไปคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นไก่แมว สุนัข วัวอ่าแล้วก็มนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์นะครับต่อไปมาดูที่สิ่งไม่มีชีวิตนะครับสิ่งไม่มีชีวิตก็แบ่งเป็นสองประเภทหลักๆอีกเช่นกันนะครับหนึ่งก็คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับอ่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างเช่นอะไรบ้าง น้ำก้อนหิน ดินทรายทะเลอ่านี่คือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับต่อมานะครับสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นอะไรบ้างเก้าอี้โต๊ะตู้เตียงตึกอ่าคอมพิวเตอร์โทรศัพท์อ่าสิ่งพวกนี้มนุษย์สร้างขึ้นนะครับธรรมชาติไม่สามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้นะครับมนุษย์เท่านั้นที่เป็นคนสร้างขึ้นนะครับต่อไปนะครับครูมีการ์ตูนหนึ่งเรื่องมาให้นักเรียนดูนะครับอ่าอย่ารอช้านะครับไปดูการ์ตูนกันเลย
ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน เปิดเทอมใหม่กันแล้วนะจ๊ะ ไหนๆก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้ว วันนี้เราจะมีกิจกรรมแทนการเรียนปกติกันนะจ๊ะ
เย
เย้
้
กิจกรรมก็คือ การสำรวจหาสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเราจ้ะ เอาละจ้า กิจกรรมที่เราทำกันเป็นเกมที่ชื่อว่า ตามหาสิ่งมีชีวิต โดยให้ทุกคนสำรวจในสนาม และหยิบสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตมาให้ครูดูกันนะจ๊ะ
แล้วพวกผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะ
ครูจะยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ทุกคนก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูว่ามีคุณสมบัติเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ครูยกตัวอย่างหรือเปล่านะ
แล้วสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นตัวอย่างมันคืออะไรคะ
ก็คนยังไงล่ะจ๊ะ ทีนี้ก็ง่ายใช่ไหมล่ะ ลองคิดกันดูนะว่าตัวเรามีคุณสมบัติอะไรบ้าง อ้าว เริ่มได้
เฮ้ย ชักช้าไม่ได้แล้วต้องรีบหยิบอะไรบ้างแล้ว อ่ะ นี่ละ
หืมลิปดาคิดว่าตุ๊กตานี่เป็นสิ่งมีชีวิตเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นลิปดาบอกครูหน่อยสิจ๊ะว่าตุ๊กตาตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตอย่างคนเราบ้าง
ก็นี่ไงคะ มีแขน มีขา มีหัวเหมือนกันเลย
นั่นเรียกว่าโครงสร้างภายนอกจ้ะไม่ใช่คุณสมบัติหรอกนะ
เอ๊ะ แล้วคุณสมบัติต้องเป็นยังไงล่ะคะ
เอ่อ เมื่อตอนกลางวันลิปดาทำอะไรไปบ้างแล้วจ๊ะ
ก็กินข้าวกลางวันแล้วก็เล่น และก็นอนกลางวันค่ะ
นั่นแหละจากการกินอาหารเป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิต เราต้องกินอาหารเพื่อสร้างพลังงานไปทำกิจกรรมต่างๆ แต่ตุ๊กตากินอาหารไม่ได้เลย ก็เลยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีชีวิตจ้ะ
ครูครับ นี่ของโพล่าครับ
<laughs> อะไรของนายอะโพล่า ต้นไม้ใช่สิ่งมีชีวิตที่ไหนกัน ของลิปดายังใกล้เคียงกว่าอีกอะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต โพล่าหาเจอเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
ทำไมล่ะคะครู ที่ของลิปดาไม่ใช่ แต่โพล่าใช่ล่ะคะ ต้นไม้ก็ไม่เห็นกินอาหารได้สักหน่อยอะ
นี่ลิปดา ต้นไม้ก็กินอาหารนะ ลืมที่ครูสอนแล้วเหรอ
ถึงต้นไม้จะไม่ได้มีปากเหมือนกับคนเรา แต่ก็กินอาหารได้โดยการดูดซึมน้ำและอาหารผ่านทางรากยังไงล่ะจ๊ะ
แต่แค่กินอาหารได้อย่างเดียวลิปดาไม่ยอมรับหรอกว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
งั้นลองนึกดูกันอีกทีสินะคะว่า นอกจากการกินแล้ว สิ่งมีชีวิตยังมีคุณสมบัติอะไรที่สำคัญอีก
หายใจครับ สิ่งมีชีวิตต้องหายใจ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ต้นไม้หายใจได้ที่ไหนกันล่ะ
ขี้ลืมอีกแล้วนะลิปดา ครูก็เคยสอนไปแล้วไง ว่าต้นไม้น่ะ หายใจทางใบ ลืมไปแล้วเหรอ
ไม่เอาอ่ะ มีแต่คุณสมบัติที่เห็นไม่ชัดทั้งนั้นเลย เอาที่เห็นกันชัดๆสิ
งั้นก็การเจริญเติบโตเป็นยังไงจ๊ะ
การเจริญเติบโต
การเจริญเติบโต
ลิปดากับโพล่าจำได้ใช่ไหมจ๊ะว่า ตอนที่เริ่มปลูกต้นไม้มันจะเป็นเมล็ดก่อน แล้วค่อยๆงอกแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ละจ้ะที่เรียกว่าการเติบโตของสิ่งมีชีวิต
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แต่ก็ยังไม่พอค่ะ ขออีกสักข้อหนึ่งได้ไหม
งั้นคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือ สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนไหวได้จ้ะ
ไม่เห็นจะเคลื่อนไหวได้เลยนี่คะ
เคลื่อนไหวสิคะ ต้นไม้บางชนิดเคลื่อนไหวได้จนสังเกตเห็นได้ชัด แต่บางชนิดอาจจะเคลื่อนไหวน้อยจนมองไม่เห็น เรามาประดิษฐ์แว่นขยายจะได้สังเกตเห็นได้ชัดขึ้นดีกว่านะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ดีไอ
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ดี ไอวายง่ายนิดเดียว
วายเนี่ยง่ายนิดเดียว
แล้วลองไปดูที่ต้นมะยราบนี่ จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของต้นไม้ง่ายหน่อยไง
โอ้โห
โอ้โห
ขยับจริงๆด้วย
ขยับจริงๆด้วย
เป็นยังไงล่ะจ๊ะ ลิปดา ยอมรับหรือยังว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ยอมรับก็ได้ค่ะ
เย้ ชนะแล้
ไม่ต้องมาดีใจเลยโพล่าแค่ฟลุกหรอกนะ
ว
ลิปดาก็รีบไปหาดีกว่านะจ๊ะ ถ้าหาไม่เจออาจจะมีการบ้านเพิ่มก็ได้นะ
วายไม่เอาแล้วค่ะคุณครู
อ้าว รีบๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะเจอการบ้านเพิ่ม <laughs>
อย่ามาล้อฉันเล่นนะโพล่า
และแล้วช่วงเวลานี้ก็มาถึงครับ ช่วงเวลาที่ครูจะแจกคะแนนนักเรียนแบบฟรีๆครับผมอ่าสำหรับนักเรียนคนใดนะครับที่ดูมาถึงช่วงนี้ตอนนี้นะครับ นักเรียนเป็นผู้โชคดีแล้วครับได้คะแนนฟรีแน่นอน ครูจะให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ในไลน์ส่วนตัวของครูครับ พิมพ์ว่า กบกินไก่ อ่าพิมพ์มาบอกครูว่ากบกินไก่นะครับ นักเรียนจะได้คะแนนฟรีๆไปเลยนะครับ เป็นคะแนนการเรียนย้อนหลังนะครับอ่ากบกินไก่นะครับ พิมพ์ในแชทไลน์ส่วนตัวครูว่ากบกินไก่นะครับ โอเคนะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ จากวิดีโอเราจะสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องเป็นยังไงบ้างเอ่ย สิ่งสิ่งมีชีวิต จะต้อง มีการเจริญเติบโตใช่ไหมครับ มีการเจริญเติบโตก็เหมือนกับมนุษย์เรานะครับ มีการเจริญเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักเพิ่มขึ้นอ่า ต่อไปก็มีการขับถ่ายของเสีย สุนัขก็มีการขับถ่ายของเสีย แมว หมู หมากาไก่ มนุษย์เราก็เช่นกันนะครับ มีการถ่ายอุจจาระอ่ามีการ ปัสสาวะ นั่นแหละครับ คือการขับถ่ายของเสียนะครับ หายใจ หายใจได้อ่ามนุษย์ก็หายใจได้ ต้นไม้ ต้นไม้ก็ยังหายใจนะครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งมีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งเร้า อย่างเช่นการสะดุ้ง การตกใจ อ่า เข็มจิ้ม มีดบาด เราดึงมือออก นั่นแหละคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ ต่อมาต้องการอาหารและน้ำ นะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดครับ ต้องการทั้งอาหารและน้ำนะครับ จะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีทั้งอาหารและน้ำนะครับ ต่อไปสามารถสืบพันธุ์ได้ ขยายพันธุ์ได้ มีลูกมีหลานได้นะครับ สุดท้ายก็สามารถเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง แน่นอนครับ จะต้องตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตนะครับ มาดูเลย ข้อแรก ไม่มีการเจริญเติบโตครับ ลักษณะภายนอกเป็นอย่างไรนะครับ อนาคตเขาก็เป็นอย่างนั้น อย่างเช่นอ่ะ ขวดซีอิ๊วของครู นะครับ จะไม่มีการเจริญเติบโตไปมากกว่านี้แล้วครับ ก็ยังเป็นขวดซีอิ๊วขนาดแค่นี้ นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังเป็นขวดแบบนี้ อีกสิบปีก็ยังเป็นขวดแค่นี้ครับผม ไม่มีการเจริญเติบโตนะครับ ต่อมาไม่หายใจอีกเช่นเคยครับ ขวดซีอิ๊วไม่มีการหายใจนะครับ ไม่มีลมหายใจออกมาเลย เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ เมาส์ เมาส์ครูก็ไม่ต้องการกินน้ำ ไม่ต้องกินอาหารนะครับ ช้อน ช้อนก็ไม่ต้องการกินน้ำ ไม่ต้องการกินอาหารนะครับ อ่า ต่อมาไม่มีการขับถ่ายของเสีย ไม่ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า เราจะตี เราจะดีด ไม่มีการบ่นครับ อ่า ไม่บ่นเลย ไม่บ่นเลยสักคำนะครับ นี่ ไม่มีการตอบสนองนะครับ ต่อไปไม่สืบพันธุ์นะครับ ไม่สามารถมีลูกออกหลานได้นะครับ สุดท้ายครับ ไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เองได้นะครับ เราต้องเป็นคนจับ จับมาวางไว้ตรงนี้ ตรงโน้นนะครับ นี่ เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เองได้นะครับ